ปรบมือต้อนรับนะครับทั้งเบียร์คุณนสุนันท์และก็เหวยเหว ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกงี้คุณผู้ฟังพอดีมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆถึงปานกลางนะฮะ เนื่องจากสตูดิโอของเราสวยเกินไปครับ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ใช่นะครับ
ค่ะ
จุดเยอะ
สงสารน่ะคือเหวย
ค่ะ
เหวย
ค่ะ
เหวยหนาวแอร์หรือหนาวอะไรคะลูก
หนาวใจค่ะ
<laughs> อ่ะทักทายชาวเชียงใหม่หน่อยแล้ว
<laughs> ก็สวัสดีชาวเชียงใหม่นะคะ จริงๆเหวยเป็นคนเชียงใหม่เนาะ
จริงเหรอ
เราเป็นคนเชียงใหม่อู้เมืองได้
คนบ้านไหน
บ้านอยู่แถวมงฟอร์ตเนี่ยค่ะ
<laughs> นะฮะ
<laughs> ก็วันนี้กลับปิ๊กบ้านเนาะดีใจขนาดเลย เอาซิงเกิลใหม่มาฝากตัว
แหน
พี่ถึงเบียร์ค่ะ
ก็สวัสดีครับผมถังเบียร์ก็มาเชียงใหม่ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่3ต้องบอกว่า ยังอบอุ่นและมีความสุขเหมือนเดิมครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะก็นันก็เป็นคนเชียงรายนะคะใกล้ๆกันนะคะคือบอกตรงว่าอยากจะพูดภาษาเหนือเขาได้บ้างนะคะ
ครับ
<laughs> พูดได้คำเดียวอู้บ่จ้างนะคะ
อ่า
พอละแค่นี้เอง
ขอสักประโยคนึง
เนี่ยแหละก็พูดไม่เป็นเนี่ยแหละบอกเขาไปสารภาพตรงๆแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะญาติส่วนใหญ่ก็เป็นคุณทางคุณแม่เป็นคนเหนือหมดเลยก็จะ
อ่า คนเหนือนะครับ
รู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้กลับมาแบบโซนๆเนี้ยมีความสุขเหมือนได้กลับบ้าน
นะครับก็เป็นแล้วก็นะคนนู้นคนเชียงใหม่ เชียงรายทั้งเบียร์คนที่
คนใต้ครับ
คนใต้
คนใต้
คนบ้านใน
<laughs> คนนครครับผม
คนนครนะครับรู้สึกว่าทั้ง3คนเนี่ยนะครับเส้นทางการเข้าสู่นะครับวงการเพลงนี้มากันยังไงเป็นไปเป็นมายังไง
ครับใช่คนนคร
เริ่มที่ไหนก่อนเริ่มที่ใครก่อน
เริ่มที่หนูก่อนก็ได้
อ้าวเวยก่อนเวยก่อน
เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรแก่ปี
เป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่สุดก็คือเหมือนพวกเรา3คนนะคะ ก็มาจากการแข่งขัน Reality True Academy Fantasia หรือ
อ่า
AF นั่นเองก็ไว้ปี 8 นะคะ
ปี8นะครับ
ใช่แล้วก็พี่ๆก็จะปี 10 อะไรเงี้ย
<laughs> มันก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ
เรา ไม่ห่าง2ปี
เฮ้ย
2 ปี
ค่ะแต่เราเด็กสุดนะ
ห่างเยอะอยู่นะ เออ
ก็
ก็ตามนั้น
ตอน
ไม่เถียง
ก็แล้วแต่
<laughs>
อะไร
แล้วกัน
แล้วแต่ก็นี่แหละค่ะ คือแข่ง AF8 มาแล้วก็อย่างปีไหวจะมีเป็นปีที่เหมือนแตกต่างจากทั่วไปหน่อยก็คือปกติจะมี
อืม ทำไมอ่ะทำไม
12 คนเข้าบ้าน แต่ปีไหวมี
อ๋อ
24 คนนะคะ
ฮะเท่าไหร่นะ
24 คน
24 ค่ะ
เอาไปตั้งเยอะแยะ <laughs> นาเซนะเฮ้ยแต่ว่า24คนเข้ามาถึงนี่ก็
<laughs> ก็นั่นสินะ
ไม่ธรรมดา
ชอบเสียงชอบเสียง ก็คือแล้วพอเขาก็จะแบ่งเป็น 12 คนที่ได้เข้าบ้านแล้วก็
อ่ะ
12 คนที่ออกมาก่อนแล้วก็อยู่ใน
อืม
12 คนที่ออกมาก่อนค่ะ แล้วก็ปีนั้นเนี่ยพี่โอมชาตรีคงสุวรรณที่เป็น Music Director ของรายการ AF8
อืม ครับ เฮ้ย ดีๆอ่ะ
ก็พี่โอมก็เป็นเหมือนหนึ่งในผู้บริหารของสหภาพดนตรีค่ะก็ชักชวนมาทำเพลงที่สหภาพ
อ่ะ
แล้วก็เป็นจุดกำเนิดที่ได้มาอยู่กับบ้านหลังนี้สหภาพดนตรีค่ะ
นี่อ่ะคราวนี้ถึงทางเบียร์บ้าง
ของหลังเบียร์เป็น ประกวดรายการ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 10 ครับผมก็เข้าบ้าน
ครับ
24 คนเหมือนกัน แล้วก็แบ่งทีมเป็น
ครับ
2 ทีม
อ๋อเป็นสองทีมเป็นทีมยังไงครับแบ่ง
มาสู้กัน ทีมฝั่งละ 12 คนครับ
อ๋
ฝันและใฝ่และฝากรัก
อ
มีชื่อทีม
อืม
แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยแต่ละวีคจะต้องส่งตัวแทนออกมา battle กัน
อ่า
พอส่งตัวแทนออกมา battle กันเนี่ยก็ ทีมไหนที่แพ้
อ่ะ
คนในทีมจะต้องโดนโหวตออก1คน จนเหลือ 12 คนสุดท้ายครับ
เออ
แล้วก็ได้กลายมาเป็น
อืม
AF10 ครับผม
อื
ใช่ครับ
มนะครับอ่ะถึงพี่ใหญ่ของเรา
ค่ะ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มนะคะเพราะว่าน้องได้พูดหมดแล้วนะคะ
นี่
เรื่องของเรื่องก็มาจาก AF ด้วยแหละค่ะ
ครับคุณนัน
ก็
AF อะไรครับ
AF10 เหมือนทางเบียร์เลยค่ะแล้วก็
มาทางเบียร์นะครับ
คนละทีมกันครับ
อยู่คนละทีมกันด้วย
ไม่
ใช่
นะไม่ถูกกันเลยนะฮะ
ถูกกันนะคะใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ถูกกันอยู่
นะ
อ๋อไม่ใช่สิถูกกันแล้วรักกันรักกัน
ถูกกันแล้วรัก
อย่
นะคะก็
กันรักกัน
า
คือบ้าน AF เป็นบ้านหลังใหญ่ที่รวมนักล่าฝัน
อืมครับ
แต่ละปีก็โหมี12คนบ้าง20กว่าคนบ้างนะคะนั่นรู้สึกว่าพวกเราโชคดีเหลือเกินที่อย่างน้อยครั้งหนึ่งเราได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่ในสายตาของคนดูทั่วประเทศแล้วก็มีคนที่ให้กำลังใจให้เราโหวตให้เรานะคะก็เป็นบ้านหลังแรกแหละว่างั้น
อ่ะ นะครับ
แล้ว อย่างปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่บริษัทสหภาพดนตรีแล้วก็ True Fantasia เป็น partner กันนะคะก็จะมี
อืม
น้องๆบางคนที่อยู่ True Fan แล้วก็
อ่าฮะครับ
อีกบางคนที่ถูกย้ายมาที่สหภาพ
อือฮึ
ซึ่งที่ย้ายมาก็จะปีเราก็จะมีนันมีพี่เทมแล้วก็ทางเบียร์ใช่ค่ะอันนี้ก็คือถามว่าส่วนการทำงานก็คือเหมือนกันเพียงแต่
เทมแล้วก็ทางเบียร์ครับ
อืม
ว่าอย่างสหภาพดนตรีอาจจะเน้นเรื่องของเพลงหน่อย ค่ะประมาณนั้นนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเราสองคนที่ได้มา
อืม นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับก็คือ เหวยเหวยมาจาก AF8 นะครับส่วนทั้งเบียร์กับคุณนัน
8ค่ะใช่ค่ะ
AF10 ครับ
AF10 นะครับโอเคตอนนี้เนี่ยมาถึงที่นี่เนี่ยแต่ละคนก็วันนี้มากับซิงเกิลใหม่
ครับผม ใช่แล้ว
ต้องถามก่อนเอาใครก่อนดี
เหวยเหวยครับ
เหวยเหวย
ได้ค่ะเป็นคนแรกเสมอ
เพราะที่ให้เป็นเหวยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดตัว
สัง
ปล่อย MV
ซิงเกิลเขาด้วย
อ่ะจริงเหรอวันนี้วันที่ 9เดือน 9
ใช่ค่ะ 9 เดือน 9
อันนี้ถือเคสหรือเปล่า
<laughs> ก็ เรียกว่าถือเคสหรือเปล่าพี่จีโอ้ยเห็น
อ๋อห้ามหันห้ามหันคือตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดเสียดายแล้วไม่มีกล้องนะฮะถ้ามีกล้องนี้ทุกคนจะเห็นว่าน้องเหวยๆที่จะบอกแวกมากนะฮะเพราะว่ามันมีจุดจุดหนึ่งที่
โอ้ย
โอ้ยขนาดที่ผมพูดจุดเฉยๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับหรือแฟนพันธุ์แท้น้องเหวยๆก็จะรู้นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ทุกคนจะรู้ตั้งแต่ AF8 ค่ะว่าเราไม่ชอบ
หนูกลัวจุด
จุด
หนูกลัวจุดเราตอนนี้ออฟสตูดิโอของเราได้จุดเยอะมากอ่ะเหวยเหวยวันนี้กับ
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่
ใช่ค่ะก็คือจะปล่อยทั้ง MV แล้วก็ทั้งเพลงภายในวันนี้เลยใช่ค่ะ
พร้อมกันเลย ทั้ง MV ทั้งเพลงเลย
แล้วก็เพลงเต็ม ใช่ค่ะชื่อเพลงเสียงความคิดถึงค่ะ
เสียงความคิดถึง
เป็นซิงเกิลที่3 แล้ว
ซิงเกิลที่ 3แล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราเข้ามาก่อน
ใช่ค่ะ เราเข้ามาก่อน
แล้วก็จะมีซิงเกิลเยอะกว่าเขาหน่อยนึง
เอ้ย
นี่
<laughs>
ต้องบอกว่าที่จริงเนี่ยซิงเกิลแรกของน้องเหวยคือเพลง
นานแค่ไหนค่ะ
นานแค่ไหนแล้วก็ตามมาด้วย
โลกที่มันไม่มีเธอแล้ว
โลกที่มันไม่มีเธอและวันนี้ซิงเกิลที่3
ใช่ค่ะ เสียงความคิดถึงนะคะ
เสียงความคิดถึง
ยังไงเดี๋ยววันนี้ได้ดูกันแน่นอน
วันนี้เป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าการทำงานกับเพลงเพลงนี้
ก็ครั้งนี้เหวยทำงานกับ พี่ก๊อฟ Why Not Seven ค่ะเป็น ร็อกเนาะเป็นโปรดิวเซอร์ที่อยู่เบื้องหลังวง
ล็อก
Why Not Seven แล้วก็พี่ก๊อฟมาทำทั้ง produce เพลงแล้วก็เป็นคนถ่าย
อ่ะ
MV เป็นผู้กำกับ MV ด้วยก็คือเหมือนพอแกแต่งเพลงแล้วเขาก็จะมีภาพในหัวไว้เลยเพราะฉะนั้นผลงานก็จะออกมาเป็นแพ็กเกจก็จะแบบภาพและเสียงจะมาด้วยกันก็เลยอยากจะให้ดู
อ่ะ นี่
MV ไปพร้อมๆกับเพลง
ต้องบอกว่าซิงเกิลที่3นี้น้องเหวยมีส่วนช่วยไหมฮะ
ก็สำหรับการทำงานของเหวยเนาะเหวยก็อยู่กับ
ครับ
ทีมของพี่โอมชาตรีคงสุวรรณค่ะพี่โอมเป็น Executive Producer ให้พี่โอมก็จะแบบให้ความสำคัญกับการที่แบบฟังความเห็นเราให้เหวยอยู่ในทุกขั้นตอนเลยเขียนเนื้อก็แบบเอาไปนั่งอยู่ด้วยถ่าย
เนี่ย
MV ก็คิดว่ายังไงชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนจะได้แสดงความคิดเห็นในทุกขั้นตอนว่าชอบไหมไม่ชอบหรืออะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า อ่า นะครับซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้ความหมายประมาณไหน เสียงความคิดถึงมันเป็นเสียงแบบไหนยังไง
ก็เป็นเสียงความคิดถึง ยะ อันนั้นไม่น่าละจะถึง
อันนี้ไม่ใช่เสียงความคิดถึงครับเป็นเสียงความโหยหวนฮะ
นะคะ
อ๋อ
โหยหวนนะคะ
ประมาณนี้ในความรู้สึกของคนฟัง
คล้ายๆต้องลองฟังดูก็คือเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคนที่เหงาอะค่ะที่อยู่ห่างจากคนรักแล้วก็เหมือนพร่ำเพ้อคิดถึงจังเลยทำยังไงดีแบบก็แบบร้องเป็นเพลงออกไปให้เขาได้ยินอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับ อืม อื มนะครับบางทีความคิดถึงอาจจะเห็นภาพได้ยากขอเป็นเสียงเพลงอาจจะเห็นภาพได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังก่อนไหมแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกัน
ลองฟังกันก่อนจะได้แบบได้ยินอะไรอย่างนี้
ได้เลย
เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนฮะว่าเนื้อหาเพลงประมาณไหนกับเพลงนี้นะครับเสียงความคิดถึงจากน้อง
เหวยๆค่ะ
จ้าโอ้โหเรียกว่ามีหมดเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ไต่คีตะเกียกตะกายคีบิดคี
ขึ้นบันไดไปร้อง
ตีลังกาคีเลยทีเดียว
<laughs>
เมื่อกี้เห็นพูดว่าความยากของเพลงนี้อยู่ที่การ
การร้องประสานค่ะ
ร้องประสาน
ใช่เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเมโลดี้เขาขยับเยอะมากใช่ก็อย่างแบบก็เหลือแค่เพียงน้ำตา
อ๋อใช่ไหม
เทียนอย่างเงี้ยก็ต้องแบบก็เหลือ
ต้องบอกว่าคุณผู้ฟังถ้าตอนที่เราเปิดเพลงนี้นะครับที่สตูดิโอเนี่ยนะฮะทั้ง3ท่านนี้ช่วยกันร้อง
ค่ะ โอ้ใช่เลยค่ะ
ร้องทำไม
เออนั่นสินะ
ฝึกเอาไว
คือ
ไม่หรอกคือต้องบอกว่ามันเป็นอารมณ์ร่วมใช่ไหมฮะ
้ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคือ
คืออยากจะไล่ตามคีย์จากไต่ไปโน้ตคีย์บ้างอะไรเงี้ย
เอาจริงๆคือเพลงเขาเพราะค่ะ
นี
ขอบคุณ
่
ร้องตามได้ง่ายบอกอย่างนี้
ค่ะพี่นัน อ่า
นะฮะตอนนี้เมื่อกี้พี่นันได้ไปประมาณ20 บาทนะฮะยัด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่เบียร์ได้
ไป
ใต้โต๊ะก็เรียบร้อยค่ะ
อีก บาท
นะครับก็อย่างที่บอกว่าความยากอยู่ที่การไล่คีย์
ใช่ค่ะ
นะฮะอยู่ที่การบิดคีย์ด้วยอ่ะหนึ่งเพลงนี้ครับนะฮะชื่อเพลงว่า
เสียงความคิดถึงค่ะ
ฝาก เลยฝากเลยฝากเลย
ฝากเลยนะคะเดี๋ยว MV น่าจะออกน่าจะประมาณ 2 ทุ่มของวันนี้เนาะก็ที่
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
Channel YouTube ของสหภาพดนตรีค่ะสามารถ search หาแล้วก็ไปกด Subscribe กันได้เลยนะคะ
นี
MV มาเมื่อไหร่แจ้งเตือนแน่นอน
่ นะฮะดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดก็มีทั้งแอปพลิเคชันต่างๆนะคะทั้ง iTunes Deezer ต่างๆแล้วก็ มีดอกจัน 492 222 กด 24 ค่ะ
ครับผมอ่ะลำดับต่อไป
เย้เย้เย้
ใครดีใครดี
ทบครับ
ถอบอนะครับนะฮะถังเบียร์นั่นเองหูต้องบอกว่าถังเบียร์นี้อย่างที่สมเป็น AF ที่มีแฟนคลับเยอะจริงๆเพราะตอนนี้แชมเปี้ยนนะฮะแตงแตงแตง
แชมเปี้ยนค่ะแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามีคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยนะฮะโอ้โหบอกว่าโอ้ฝากคำถามมาเยอะมากดีเจอโปคะฝากถามด้วยว่าทำไมน่ารักจัง
อ๋อมันเป็นความสามารถส่วนตัวครับผม
ขอกรี๊ดทีนึงขอกรี๊ดทีนึง เออ
ผมแซวเล่นก็แบบว่าก็เป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละครับเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับผม
ผมแซวเล่น ครับ นะคิดว่า อยากเจอถังเบียร์จังก็มาสิครับมาที่นี่เลยนะฮะ
มาได้เลยครับวันนี้นะเรามีร้องเพลงที่ร้านไหนนะครับพี่นัน
ที่ไหนวันนี้ที่ไหน
บ๊อบการาจนิมมาน17ค่ะ
บ๊อบกาลาด
บ๊อบกระดาษมา
ก็คือซอยตรงข้ามนั่นแหละวอร์ม
ใช่แล้ว
<laughs> ไปกันได้ไปกันได้นะฮะวันนี้ไปทั้ง3ท่านใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเราเตรียมเพลงพิเศษมากมายหลาย
ไป
เยอะมาก
เพลง
ใช่
เตรียมเพลงพิเศษมากมายหลายสิ่งหลายเพลงครับ
ครับนะฮะ
ซ้อมกันทั้งตลอดเวลาเลยนะคะซ้อมกันในรถซ้อมกันทุกอย่างจนพี่พี่
เออ
AR พี่พี่ช่างขับรถเอ้ยช่างขับเอ้ยคนขับรถ
ช่างขับรถ
ช่างขับรถคืออะไร
คนขับรถเราร้องได้หมดเลยค่ะเดี๋ยวจะขึ้นเป็นบอยแบนด์
คนขับ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีบอกว่าอยากจะ ฟังพี่ถังเบียร์ร้องสดๆด้วย
ได้
ได้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งแต่ตอนนี้เรามาพูดคุยกันก่อน นะใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะ
รอแล้ว
เตรียมตัวแล้วจะไอแฮมดื่มน้ำ เอาน้ำเพิ่มไหมครับเบียร์
ไม่เป็นไรครับ
นะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าถังเบียร์นี่ก็เป็นแชมป์
ครับผมเป็นแชมป์
นะฮะ
AF10
AF10
ใช่ครับ
นะครับกับซิงเกิลนี้ที่ บอกว่าหลายๆคนชอบ
ครับผม
นะฮะกับเพลงที่ชื่อว่า
ผิดแค่ไหนครับ
ผิดแค่ไหนแล้วตกลงผิดแค่ไหนครับ
ผิดมาก
<laughs> ผิดมาก
ผิดมากเลยถ้าไปดู MV แล้วจะรู้ว่าผิดแค่ไหน
นี่
ขายของขายของ
MV มีแล้วใช่ไหม
MV ดีมากครับต้องบอกว่า MV เนี่ยคือหล่อมาก
ดีมาก หล่อมาก
นางเอกดีมาก
ใครนางเอก
นางเอกคือพี่เมย์จากนางเอกภาพยนตร์เรื่องโหมโรงครับส่วนพระเอกเนี่ยคือพี่เป๊กเปรมณัช
อ๋อ อื
แล้ว MV เนี่ยเป็น
ม
MV ที่ยาวมากคือ7นาที กับอีก6วิ
<laughs>
เพื่ออะไร
ยังมีติ่งเฮ้ยมัน
คือนะ
พูดเพื่ออะไร
เพื่อความชัดเจน
อืม
ใช่แล้วคือเรื่องราวนี่แบบเหมือ
เพื่อความชัดเจน เรื่องราวประมาณไหนไม่รู้มาปะ
น Club Friday เหมือนแบบว่าเรื่องราวดราม่าต่างๆอะไรอย่างนี้เลยเหมือนละครสั้นเรื่องหนึ่งเลยครับ
ละครสั้นเรื่องหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเพลงนี้ทางเบียร์มีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ใช่ มีส่วนร่วมแต่แรกเลยครับเพราะว่าแต่งเขียนเนื้อเพลงเองเมโลดี้เองแล้วก็ได้ทีม
ครับ
เนื่องจากไม่เคยเรียนเขียนเนื้อเพลงหรือว่ามีประสบการณ์ในการเขียนเนื้อเพลงมาก่อนก็เลย
ไม่เคยเขียนมาก่อน
ไม่เคย <laughs> นี่เพลงแรกในชีวิตครับ
เพลงแรก
ใช่แล้วก็เขียนเนื้อเพลงออกมาแล้วก็ให้ทีมโปรดิวเซอร์คือพี่ก๊อกหม่อมหลวงบวรชัยสุขสวัสดิ์แล้วก็ทีมโปรดิวเซอร์ครับเป็นคนช่วยเรียบเรียงเนื้อเพลงให้แล้วก็เกลาตัว
อืม
เนื้อเพลงต่างๆให้เข้าที่ที่สุดรวมไปจนถึงตัวดนตรีเองเนี่ยพี่ก๊อกก็เป็นคนจัดการให้ส่วนเมโลดี้เนี่ยทางเบียร์ก็เป็นคนร้องฮึมฮัมใส่โทรศัพท์ให้พี่เขาทำให้ครับ
อืม อืมก็เราทั้งเขียนเนื้อ
ครับ
แล้วก็ลองไกด์
ใช
เรียกว่าล่องไกด์ก็ได้นะแล้วก็ให้เขาขัดไฟดนตรีเข้าไปทำนองเข้าไป
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ก็เป็นเพลงนี้
ใช่แล้วครับ
นี่เป็นซิงเกิล
ต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลที่2
ที่สอง
ใช่ครับ
ซิงเกิลแรกคือ
ซิงเกิลแรกคือ Shut Up and Dance เป็น Electronic Music เป็นเพลงเต้น
ย่า ย่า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 
ยายา
ทีนี้บอกว่าเต้นปุ๊บพอเพลงเศร้านี่โอ้โหเรียกว่า
ชอบ
ต่างมากนะ
ก็ต่างครับแต่ว่า Back to the basic ครับผมกลับมาจุดเริ่มต้นเพราะว่าจริงๆเริ่มต้นจากการที่ร้องเพลงช้ามาก่อนอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วพอเราโตขึ้นเรามีไอดอลมากมายคริสบาวจัสตินบีเบอร์หรือว่าจะเป็นพี่กอล์ฟพี่ไมค์พี่ชินชินวุฒิอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากร้องเพลงหรือเพลงเต้นที่เป็นเพลง
อ่า อ่า อืม
perform
อ
เราก็เลยืหันมาเรียนเต้นฝึกเต้นแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่เราคิดว่ามันสนุกในการที่เราจะทำตรงนี้ครับก็เลยทำซิงเกิลแรกเป็นเพลงเต้น
ม อืม อื
ใช่แล้วครับ
มนะครับก็เหมือนแบบกระตุ้นก่อนแล้วพอมาเป็นเพลงช้าผลตอบรับเป็นไงบ้าง
ใช่ ต้องบอกว่าผลตอบรับเพลงช้าดีมากดีมากๆเพราะว่าคือคนรู้กันแล้วแหละว่าถังเบียร์เนี่ยเต้นได้ตั้งแต่อยู่ในบ้าน
อ่ะ อืม
Academy Fantasia แล้วทุกคนก็รู้ว่าเนี่ยร้องเพลงได้ทั้งลูกทุ่งสตริงหรืออะไรก็แล้วแต่ร้องได้หมดแล้วก็พอมาเป็นเพลงนี้ทุกคนก็คาดหวังว่าอยากให้เป็นเพลงช้าที่เป็นเพลงที่ร้องจริงๆก็เลยได้
อ่า
เขียนเพลงนี้ขึ้นมาแบบว่าเน้นร้องจริงๆเลยครับก็ไม่ได้ perform อะไรเลยร้องอย่างเดียวเลยร้อง
อืม อืมอารมณ์ inner มาเลย inner มาเพราะเราแต่งเองไงเรารู้ inner ใช่ไหมเรารู้ inner ของเพลง
ใช้ inner อย่างเดียวใช่ใช่ ใช่
เราได้แบบใช้เสียงจริงๆ
ใช่แล้ว
ดังนั้นเราจะไม่เปิดเพลงนี้
อืม
เพราะเราจะให้คุณร้องสดๆเพราะว่ามี request มามากเห็นไหมมีบอกว่าดู
ได้ครับแล้วก็จะมี a cap เลย
MV แล้วเศร้ามากๆเลยทิชชู่หมดเป็นม้วนโดนแม่ด่าเลยค่ะ
โอ
ชอบช้อบนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
พี่ถังเบียร์จะซื้อทิชชู่ไปให้นะลูก
ถูกต้อง
เออ
เออ
เมื่อไหร่จะเขียนเพลงใหม่อีกขอเศร้าๆแบบผิดแค่ไหนนะคะพี่ถังเบียร์
ได้ครับผมก็ตอนนี้พี่นันก็แต่งเพลงให้ถังเบียร์เรียบร้อยชื่อเพลงว่าล้มลงตรงกลางรถไฟ
อืม ขอโชว์เลยค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อวันก่อนเราไปแล้ว
ขอโชว์หน่อยค่ะ
อ่า
ก็ผ่านทางรถไฟที่หนึ่งแล้วเรา
อ่าอ่า
ใช่
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากถ่ายรูปจังเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ฮิปสเตอร์ฮิปส
ฮิป
เราก็อยาก
เตอร์ครับผม
อ่าอ่า hipster slow life
ไปแบบฮิปส เตอร์กับเขาใช่
นะ
อ่า
เราก็ไปเลยรางรถไฟโล่งๆไปกัน3-4คนแล้วก็ถ่ายรูปทีนี้
ไปยืนถ่าย
อืม
นันก็บอกให้น้องถังเบียร์อยู่เฉยๆถ่ายรูปเดี๋ยว
รูป
อ่า
พี่ถ่ายให้แต่เป็นจังหวะที่เหมือนเขาทำท่าจะลุกพอดี
อ่า
ภาพที่นั้นได้ก็สภาพ
ลูกก็เป็น
เหมือนล้ม
เหมือนล้มลงไปเราก็นึก
ล้มทั้งยืน
คือนึกแบบแคปชั่นขึ้นมาได้อันหนึ่งว่าแบบ
ล้มลงตรงกลางรถ
ล้มลงอยู่ตรงทางรถไฟ
อ่า
เหมือนเพลงลูกทุ่ง
เออคือเหมือนแล้วก็มีเนื้อเพลงด้วยนะเนื้อเพลงยังไง
ใช่ค่ะหนูก็เลย แต่งให้เขา
เรามีเธอวิ่งด้วย
เนื้อเพลงยังไง
ล้มลงอยู่ตรงทางรถไฟ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แต่
หัวใจไม่ไหวคิดถึงเธอ
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ยะ
ได้แค่นี้ค่ะมีสองท่อน
ให้ยะให้ อ่ากำลังทำอยู่
ทำอยู่ทำอยู่
ใช่ ซิงเกิลใหม่นะคะ
ทำอยู่เออได้
ใหม่
<laughs> เรานี่สามคนคือถ้าอยู่ด้วยกันถ้าไม่แต่งเพลง
อ่า
ก็เล่นตลกครับถ้า
ตลก
ใช่ค่ะ
ไม่เล่นตลกก็แบบร้องอะแคปเปล่ากันสามคน
อ่า
อ่าอืมนะครับเอามาเป็นว่าเดี๋ยวมีคุณผู้ฟังขอบอกว่าอยากฟังสดๆ
ใช่ ได้
เพลงล้มลงอยู่กลางรถไฟ
<laughs> ผิดแค่ไหน
<laughs> เดี๋ยวนะ มันอาจจะเป็น
ไหน
request เพลงใหม่ล่าสุดก็ได้
<laughs> เออ
ซิงเกิลใหม่
โอเคพร้อม
นะครับเพลงนี้เดี๋ยวเราจะฟังกันแบบสดๆแนว a cappella
นะ
โดยมีการ featuring ของสองสาว เวยๆกับคุณนันนะฮะกับเพลง
ครับผม
ค่ะ
นี้ผิดแค่ไหนครับสดๆกันที่นี่กับ
ครับ
Live in เชียงใหม่ 104.25 FM สดใหม่ใช่เลย
ครับผม ผิดแค่ไหนห้ามเท่าไรหัวใจไม่ฟัง มันต้องการแค่รักเท่านั้น แม้จะผิดต่อใครใจฉันไม่อาจดึงรั้งห้ามอย่างไรเมื่อต้องการมันควบคุมหัวใจไม่ค่อยทัน ผิดแค่ไหน ก็จะขอรับมัน
ปรบมือปรบมือสิจ้าปรบมือปรบมือ
บอกตรงว่า
เรียนดีมาก
บอกตรงๆว่ากลัวเพี้ยนมาก
ค่ะ
กลัวห้ามเพลงกลัวห้ามเยี่ยม
ต้องบอกว่าต้องเข้าใจนิดนึงว่าพอดีล้มตรงทางรถไฟนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ลงกลางทางรถไฟ
นะก็ต้องบอกว่าเสียงยังก้องอยู่ในหัวใจของหลายๆคนอยู่นะฮะเมื่อกี้นี
เอ้ ย
่
ยายา
เสี่ยวเสี่ยว เอาล่ะนะครับอยากฟังนั้นเหวยเหวยถังเบียร์ร้องเพลงด้วยกันเมื่อกี้แล้วเรียบร้อยนะครับนะฮะพี่ถังเบียร์เต้นเก่งเวอร์
ชอบการออกเสียงเนาะ
ชอบการออกเสียง
ชอบออกการออกเสียงแล้วการ cast เต้นของพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเข้ากับพวกเราได้3คนครับเพราะพวกเรา
เวอร์
จริงๆเพราะว่าพูดไทยไม่ชัดเลยบางทีพูดไทยก็ไม่เข้าใจ
กันลักษณะนี้
ย่อ อันนี้เป็นคนจากประเทศอะไรคะ
บางคนจากสิงคโปร์ค่ะ
ย่อค่ะ
นะครับเป็นลูกครึ่งนะครับลอดช่องกับสิงคโปร์
ค่ะ เยี่ยมค่ะขอบคุณมาก
นะครับใส่กะทิอร่อยเลย
อันนี้ขนมจีน
แวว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 
อ่ะคราวนี้มาถึงอีกหนึ่งนะฮะศิลปินที่ต้องบอกว่าแฟนคลับนี้ก็เยอะเช่นเดียวกันนะนั่นก็คือสาวนัน
ทำไมถึงแบ่งฝ้ากับพี่นันล่ะคะ
สุนันจะเรียกสาวดีไหมอะ ฮะจะให้พี่เรียกสาวดีไหม
ค่ะเรียกอะไรก็ได้แล้วแต่พี่นะคะ
อ๋อ
เขาให้เลือกได้ครับผม
ค่ะ
เย่
สามารถเลือกได้
อ่ะตอนนี้กับสาวนันสุนันครับผมนะฮะเสียงปรบมือหน่อยครับครับ
ชอบเวลามีคนเปลี่ยนชื่อให้เราอะ
อ๋อเหรอ
สุนันทานะคะ
สุนันทา
ขอบคุณมากค่ะ
ต้องมีทาด้วย
ต้องมีค่ะ
นะครับอ๋อ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆถ้าเกิดพูดถึงสุนันทานี่จะเป็นแบบสายเจ้าทางเหนือเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่สุนันทานี่จะมีความเป็นเหนือคือจะรู้เลยจะเป็นนามสกุลหรือว่าชื่อประมาณทางเหนือ
ค่ะคุณแม่ก็อยากตั้งให้เวลาลูกโตแล้วก็รู้สึกว่าชื่อนี้เชยจังเลยเนาะคุณแม่
เฮ้ยไม่
มีแต่รุ่นเป็นมีแต่รุ่นคุณป้าทั้งนั้นเลยนะคะ
สุนันทา
ขอสำเนียงสิงคโปร์ครับ
ชื่อนี้บอกตรงๆ
คุณนันสุนันทา
ขอบคุณค่ะ
อินเตอร์ออก
รถเลย
เออ
นะครับมาถึงนะครับคุณนันนะฮะก็อย่างที่บอกว่าซิงเกิลนี้ เป็นซิงเกิลที่
จริงๆถ้ารวมทุกเพลงก็ซิงเกิลที่4ค่ะ
4 ก่อนหน้านี้มี
ใช่ เพลงแรกก็คืออยู่ในอัลบั้มของ AF รวมอะค่ะอัลบั้มรักและขอบคุณก็จะมีซิงเกิลของน้องๆทุกคนเลย12คนของ
ขอบคุณจ้ะ
AF10 นะคะแล้วก็
ครับ
เพลงที่เปิดตัวเพลงแรกอย่างเป็นทางการก็ชื่อเพลงว่าหรือว่าเธอนะคะ
ครับ
แล้วก็เพลงถัดมาเป็นเพลง cover จากพี่โตสันชื่อเพลงว่าข่าวร้ายหรือเปล่า
นั่นแหละ
นะคะแล้วก็ซิงเกิลนี้ค่ะล่าสุดกับฝืนยิ้มค่ะ
ฝืนยิ้มแม่
ใช่
คือตอนแรกเนี่ยที่ส่งมาให้ผมฟังผมบอกเฮ้ย มันเจ๋งว่ะ มันเป็นความรู้สึกของแบบว่าคือเข้าใจคนแบบว่าปั้นหน้า
อืม
ใช่ไหมต้องทำแบบว่าดู มีความสุข
ใช่ค่ะ
ยิ้ม นะฮะ
ใช่เหมือนที่ทำตอนนี้ค่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
เป็นยังไงคะเนี่ย
เป็นยังไง
ปั้นหน้าทำยังไงเหรอทำไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปั้นหน้า
เป็น
ทำไมเป็นคนใสใส
เออ
อ๋อแล้วแต่
วัยรุ่นชอบ
เลย ค่ะ
ก็สังเกตนะว่าเวลาเมื่อกี้พูดคุยกับเหวยเหวยกับถังเบียร์นะครับที่สตูดิโอของเราเนี่ยก็จะเงียบกริบเลยนะฮะพอคุณนั้นมาโอ้กล้องมาเต็มเลย
ครับ
<laughs> นะฮะก็อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ฮิตฮอตมากนะขอบคุณนะครับนะฮะพูดถึงฝืนยิ้มมีส่วนร่วมในเพลงนี้ยังไง
ขอบคุณค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเพลงนี้เราก็เหมือนกับ back to basic อะค่ะอยากให้มันเป็นอะไรที่กลับมาเหมือนอย่างเพลงอื่นหรือว่าเธอหรือข่าวร้ายหรือเปล่าก็จะถูกบิดถูก
อ่า อืมอืม
เหมือนกับปรุงแต่งให้เอ้ยเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ว่าฝืนยิ้มเนี่ยคือมีการคุยกันแล้วก็พูดถึงว่าเราลองกลับมาว่ากันในเรื่องของความชอบของนั้นไหมว่าจริงๆแล้วนั้นชอบร้องเพลงแบบไหนชอบเนื้อหาของเพลงเป็นยังไง
อ่าอ่าอ่า
เราก็พูดถึงว่าโอเคจริงๆแล้วนันชอบร้องเพลงอกหักนะถึงเสียงจะไม่ได้ไปทางนั้นก็เถอะแต่ในความชอบมันชอบ
อ่า ไม่ผมว่าคนไทยหรือว่าหลายๆคนมีความอกหักอยู่ในตัว
แล้ว ใช่แล้วมันรู้สึกทุกครั้งที่เป็นเพลงโทนเนี้ยเราจะอินง่ายใช่ไหมคะต่อให้เราจะไม่ได้อกหักหรืออกหักก็ตามมันก็จะรู้สึกแหละรู้สึกชอบอะไรเงี้ยก็คุยกันแล้วก็นันก็ได้มีโอกาสเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตนะคะให้กับพี่ปอยพอร์เทรตซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ฟัง
อ่า อืม อ๋อพี่ปอยโอ้ยคนนี้ราชาเพลงเศร้า
เสร็จผ่านไป ถูกต้องผ่านไปพี่ปอยก็จัดการมาให้เรียบร้อยก็ออกมาเป็นเพลงฝืนยิ้ม
ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ปอยว่าเข้าทางฉันเลยแหละ
ใช่นะคะพี่ปอยก็ให้พี่บอยไตรเป็นคนแต่งเนื้อร้องทำนองให้
อืมโอ้คนนี้ก็แล้วใหญ่ครับ
ใช่ค่ะเรื่องของเพลงเศร้าต้องยกให้เขาจริงๆนะคะแล้วก็ได้พี่ๆวง Crescendo มาทำส่วนของดนตรีให้นะคะ
โอ้คนนี้ก็ดนตรีดีครับ
ใช่ค่ะก็อันนี้ก็คือเป็นเหมือนรวมแบบว่าตัวพ่อตัวแม่ด้านแบบว่าเพลงเศร้าเลยใช่
อ่า ได้แต่ละด้านเลยนะ โอ้โห
คือทุกฝ่ายคือเต็มที่มากแล้วเราก็ตอนแรกก็กดดันก็ร้องไม่ได้ค่ะใช่คือมันเครียดเพราะว่า
จริงเหรอ
ทุกคนมันเก่งหมด
เดี๋ยวก่อนเพลงนี้ใครแต่ง
พี่บอยไตร
พี่บอยแต่แต่ง
ใช่
พี่บอยแต่ได้ไกด์มาอะไรไปไหม
คือตอนเป็นพี่บอยไตรร้องเป็น demo มาให้ก็เป็นเวอร์ชั่นแบบรู้สึกเหมือนเรากำลังฟัง Friday ค่ะคือมันเป็นเพลงเขามากๆอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่าใช่ใช่แต่มีกลิ่นอายของคาไฟเดย์อยู่
ใช่แต่พอมาเป็นของเราเราต้องไม่ก๊อปตามเขาละมันจะต้องเป็นเวอร์ชันของเราจริงๆก็พยายามใช้เนื้อเสียงทั้งหมดที่มีแบบให้ได้มากที่สุดแล้วก็จริงๆนั้นเป็นคนร้องเพลงแบบติดจะร้องแบบ เหมือนแบบอะคูสติกนิดนึงเราก็จะมี เนื้อเสียงค่อนข้างน้อยใช้ลมเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมาเป็นฝืนยิ้มเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องมีเนื้อเสียงที่ค่อนข้างชัดละก็เหมือนกับเปลี่ยนวิธีการร้องนิดหน่อย
อืม อืมนะครับอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละสักนิดหนึ่ง
ไอ้ยะไอ้ยะ
คือไม่ใช่หรอกมัน ไอ้สองคนนี่มันรอแล้ว <laughs> มีอาฟี่อาฟี่เดี๋ยวได้ร้องอาแคปเปล่า
อ๋อเขารอเนาะเขารอเนาะ
รออาคาปาร่า
ยะยะยะ
ได้เลยได้เลยนะคะจัดเพื่อชาวเชียงใหม่เลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราฟังกันสดๆกันนะครับใน เวอร์ชั่น นะฮะฝืนยิ้มนะฮะในเวอร์ชั่นสดๆนะฮะกันที่นี่กับไลฟ์เชียงใหม่นะครับอ่ะพร้อมครับขอเสียงปรบมือหน่อย
<laughs> ก็ไม่รู้จะฝืนยิ้มไว้ได้แนบเนียนแค่ไหนแสดงอาการให้เธอสงสัยหรือเปล่าเห็นอะไรที่มันเศร้าๆในดวงตาฉันบ้างหรือไม่ ได้แต่เพียงหัวเราะฝืนฝืนเวลาที่เราคุยกันให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้ไหม มันคือยิ้มที่หัวใจเจ็บเหลือเกิน
ว้าว
โอ้โห อยู่ๆเราก็มีฮูฮา อยู่ๆเราก็มีคนคอรัส
ก็อย่างที่บอกว่าผมไม่อยากให้ไม่ให้ลองเยอะ เพราะว่าให้ไปฟังที่ร้านดีกว่า
เย
เฮ้
้
ยที่ไหนคะ
ที่ไหนครับ
Bob Garage นิมมาน17 ค่ะ
เท่าไหร่ทำไมต้องเงียบเฮ้ย
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ฟรีหรือว่า
ฟรีค่ะเข้าไปชม
ฟรีค่ะคือ
ไปฟัง
ได้เลย
ค่ะสามารถเข้ามาชมได้
สามารถเข้ามาชมได้แต่ก็ควรจะ
อ๋อ ไม่ต้องซื้อบัตร
ไม่มี
ใช่
ไม่มีครับแต่ก็น่าจะนั่งโต๊ะมาจอยกันอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก็มาจอยกันมาดริงกัน
ก็เชิญกันได้นะครับบอกว่าโอ้ยพี่สามคนนี้ฮากันจังเลยนะคะ
ครับผม ไม่มีสาระเลยครับ
นะฮะก็อย่างที่บอกว่ามีอุ้ยขอฟังเพลงล้มตรงรางรถไฟขัด <laughs> โอ้ยเห็นไหมบอกแล้วมันต้องมี request เฮ้ย เดี๋ยวเราฟังนะครับตอนนี้เราจะทำเรื่องส่งไปทางสหภาพดนตรี
ใช่
ขอบคุณค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ sign contract เลยค่ะ
นะฮะ
ได้เลย
นะคะ
นะครับก็อย่างที่บอกว่าฝากด้วยคืนนี้กี่โมงครับ
คืนนี้นะคะ4 ทุ่มค่ะที่ Bob Garage นิมมานซอย17นั่นเองนะคะขอเชิญมาพบกันมาสนุกด้วยกันค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมลืมจริงๆขออภัย ทั้งเบียร์ดาวน์โหลด
โอเคครับ สามารถติดตามดาวน์โหลดได้นะครับ ผมผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น
อย่า
iTunes Deezer KKBOX และ Qikplay นะครับรวมไปจนถึงสามารถ
ครับ
digital download ได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศเลยครับ ผมที่ดอกจัน 492 222 โทรออกกด 37 ครับ
กับเพลงนี้ที่ชื่อว่า
ผิดแค่ไหนครับผม
จ้าและนั่นครับผม
ค่ะก็ดาวน์โหลดตามที่ช่องทางที่น้องถังเบียร์บอกได้เลยนะคะแต่ว่ารหัสก็จะเป็นดอกจัน
ครับ
492 222 โทรออกกด 36 นะคะแล้วก็
ใช่
ฝากเขาเรียกว่า Instagram นะคะ Facebook นะคะต่างๆของสหภาพดนตรีด้วยนะคะ
ครับ
search เป็นสหภาพดนตรีได้เลยนะคะก็จะมี ศิลปินอีกมากมายที่อยู่ในค่ายแล้วก็มีคุณภาพรวมถึงเพลงเพราะๆอีกเยอะเลยค่ะยังไงก็ฝากไว้แล้วด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วครับ
นี่นะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับทั้ง
ครับ ขอบคุณครับ
เวยเวยนะครับทางเบียร์แล้วก็คุณนันนะครับมาที่มาสัมภาษณ์สดๆกันที่ Live in เชียงใหม่104.25 FM สดใหม่ใช่เลยนะครับคืนนี้เจอกันได้บ๊อบกาลาดเน้นย้ำเสมอนะครับ
เน้นย้ำเสมอนะคะ4 ทุ่มนะคะ
เจอ 4 ทุ่มนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านจริงๆนะครับขอบคุณนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ ล้มลงอยู่ตรงทางรถไฟ
Live in เชียงใหม่
สด